สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาเมฆราตรีนะคะ อยากจะบอกว่าเก๋อยากจะเป็นหนึ่งเสียงสำคัญมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เก๋มีโอกาสได้ทำงานอาสาตรงนี้นะคะ กับโครงการเสียงจากเราที่เก๋ดูแลอยู่นะคะแต่หมอเก๋ก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือ แล้วก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นพลังสำคัญในการผลักดันนะคะ ให้หยุดการฆ่าการล่าโดยไม่จำเป็น มนุษย์เราเนี่ยก็เป็นสัตว์ทานเนื้ออยู่แล้วนะคะ ตัวเก๋เองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นมังสวิรัติทุกวันนะคะ ทานแค่วันอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เขามีตั้งแต่มากมายเลยนะที่เขาต้องถูกเป็นอาหารพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางประเภทเนี่ยที่เขาไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารของเราเนี่ยเราก็อย่าไปเบียดเบียนชีวิตเขาเลย โดยเฉพาะต้องล่าเข้ามาเพื่อเป็นกีฬาหรือเป็นสิ่งสวยงามเนี่ยเก๋คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะทำอย่างยิ่งแล้ว แล้วก็หมดสมัยไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะของแต่งบ้านงาช้างอย่างเงี้ยค่ะ ช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านเรานะคะ และอยากจะบอกว่าโลกใบนี้ของเราเนี่ยอยากจะว่าเหลือช้างเนี่ยไม่ถึง ห้าพัน เชือกแล้วนะคะ ขอร้องนะคะหยุดการฆ่าการล่าช้างเพื่อเอางาเถอะนะคะ ง่ายๆเลยค่ะหนึ่งเสียงของท่านมีความหมายแค่เข้าไปลงชื่อกับเรานะคะ ที่เว็บไซต์ WWF แค่นั้นละค่ะหนึ่งเสียงของท่านหนึ่งคะแนนของท่านเนี่ยสามารถหยุดการฆ่าแล้วก็เก็บชีวิตช้างเหล่านี้ไว้ได้ ช่วยกันนะคะ